สุขภาพดี ต้องผลิตเอง เรามาดู การผลิตปุ๋ยหมักพืชสดนะ อินทรีย์ 100% นะเพื่อนๆ สวัสดีครับ คนซ่อมรถปลูกผักครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ปุ๋ยหมักไว้ได้หลายใช้ได้แล้วตอนนี้ กวางตุ้งก็กำลังงามแล้วนี่แหละปุ๋ยที่เราทำเอง โดนฝนล้มระเนระนาดเลย เดี๋ยวต้องดูแลเขาใหม่ ตอนนี้เราไปดูปุ๋ยกันก่อนนะ ทำมาได้สักหลายวันแล้ว ถ้าราขาวมีเยอะนะ แสดงว่าไนโตรเจนน่ะสูง นะขออนุญาต เอาหินก่อนนะ ฝนมันตกถ้าเราไม่ทับหินไว้ผ้าเขา จะเปิดแล้วน้ำมันจะแฉะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ไม่ได้เปิดมาหลายวันแล้ว สักประมาณ ทำไว้ตั้งแต่นี่นะเพื่อนๆ 12/10/66 วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ วันนี้วันที่ดูลืมวันที่ไปแล้ววันนี้วันที่22 22 12 22ประมาณ10วันน่าจะใช้ได้แล้วแหละ ถังออกก่อนนะ ปุ๋ยเพื่อสุขภาพนะผักจะโตไวมากเลย โอ้โหเห็นไหมราขาวเพื่อนๆเห็นไหมครับ ราขาวเยอะมาก กำลังอุ่นๆแล้วเนี่ยใช้ได้แล้วเนี่ยโอ้โห นี่แหละสุดยอดอาหารพืชเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าราขาวเยอะๆเนี่ยไนโตรเจนสูงไปใส่ผักนี่ผัก โตไปมากเดี๋ยวเราจะไปใส่ผักกัน โอ้โหเยอะมากๆเลย เดี๋ยวนะขออนุญาตตั้งกล้องหน่อยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่ เข้ามารับชมทุกครั้ง ที่ไม่ทิ้งกัน มีอะไรดีๆเราก็มาฝากกันนะลองทำดูนะ ทำไม่ยากเลยนะคลิปก็ทำให้ดูแล้วนะเพื่อนๆคลิปก็ทำให้ดูแล้ว เดี๋ยวนะ มองเห็นไหมครับราขาวเต็มเลย นี่แหละใช้ได้แล้วอุ่นๆละ เราไปโรยใส่ผักนะผักจะโตไวมากๆเลยครับ เดี๋ยวนะ วิธีใส่ก็ไม่ยากนะเพื่อนๆเดี๋ยวทำไงดีเนาะ เดี๋ยวผมจะ กล้องไปตั้งไว้ก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะไปใส่ให้ดูนะเพื่อนๆ ใส่กันสดๆเลย โอ๊ย โทษทีโทษทีโทษที เราว่าเราเตรียมพร้อมแล้วมันก็ยังไม่พร้อม เสมอไปนะเพื่อนๆโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวใบหักหมด มองเห็นไหมครับกวางตุ้งงามๆเลยนะ โอเคเนาะเดี๋ยวนะขยับนิดนะ ไม่อยากให้คลิปยาวมากมันไม่มีอะไรแค่ใส่ให้ดูมีเพื่อนๆถามว่า เวลาใส่ใส่ยังไง ใส่เยอะไหม กระถางนี้ประมาณ10 นิ้วหรือ8 นิ้วไม่รู้ไม่แน่ใจนะ มองเห็นไหมครับ คืบกว่าๆนะ เห็นไหมเพื่อนๆวิธีใส่นะเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะ นี่นะ ราขาวเต็มเลยนี่ เราก็โรยไปไม่มีอะไร เพราะว่าเขาเป็นอาหารแล้วใส่มากใส่น้อยก็ไม่มีผลใส่มากก็จะดีแต่จะเปลืองผักจะโตไวมาก เนี่ยโรยไปรอบๆรอบๆกระถางนะนี่ ให้ครั้งที่สองนะ ครั้งแรกให้เป็นเมื่อหลายวันที่แล้วละ ยังไม่มีอะไรนี่แค่นี้เอง น้ำอาจจะยังไม่ต้องลดเพราะมันยังเปียกอยู่มันยังชื้นอยู่มันโดนฝนนะ นี่นะ ไม่ยากนะเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมครับนี่นะ เห็นนะ ก็เนี่ยจับโรย ให้ได้ขนาดไหนก็ให้ได้เต็มที่เลยแหละแต่ว่ามันจะเปลือง แค่นี้ก็ มหัศจรรย์แล้วความโตของเขานะ ผมให้ชื่อว่าปุ๋ยมหัศจรรย์เลยนะนี่โตไวมากๆ นี่นะให้ไม่ต้องเยอะเนี่ย2 กำมือก็ได้ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นนะนี่กำมือเดียวก็พอไม่ต้อง2 กำก็ได้กำมือนึงก็พอโรยรอบๆอ่ะ เราทำเองเราไม่ต้องกลัวเลยมันไม่ได้มีพิษมีภัยมันเป็นอาหารของพืช นี่เอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปเพื่อนๆ เนี่ยแค่นี้ก็โตไม่รู้เรื่องแล้วเดี๋ยวคอยมาดูกันนะจะ ถ้าได้ปุ๋ยนะเดี๋ยวจะโตไวมากเลยพวกนี้ก็ ล้มนาเลนาราเลย นี่กินได้นะเพื่อนๆแต่ยังไม่กินเดี๋ยวจะให้เขาใหญ่กว่านี้เดี๋ยวเราจะต้องใส่ย้ายใส่กระถาง มีย้ายไปแล้วหนึ่งใส่ไปหนึ่งกระถางแล้วนะเพื่อนๆมองเห็นไหมครับเดี๋ยวนะอึ๊บ นี่เนี่ย ต้นนี้นะนี่ ต้นนี้เดี๋ยวจะใหญ่กว่าเขาเพื่อนแล้วเพราะว่าเขาอยู่เดี่ยวๆแล้วเดี๋ยวเราให้อาหารให้พอนะเขาก็จะใหญ่ คลิปเดินไป6 นาทีแล้วไม่อยากคลิปยาวมากเพราะไม่มีอะไรให้มาดูว่า ปุ๋ยหมักพืชสด ผลิตยังไงคลิปก็ทำไปแล้วนะผสมอะไรบ้างทำไม่ยากเลยนะง่ายๆเอง แล้วก็วิธีการใช้เพื่อนๆถามว่าใส่ยังไงเอาไปผสมกับอะไร ก็คือโรยหน้าเลยเนี่ยโรยอย่างเงี้ยอย่างให้เห็นเนี่ยนะ โรยแล้วก็ รดน้ำ แต่ตอนนี้เรายังไม่รดเพราะว่า ฝนหน้าฝนเขาความชื้นเขาได้ไง ความชื้นเขาได้แล้วก็ใส่ถ้าเกิดคืนนี้ฝนตกด้วยก็จะดีแต่ถ้าฝนไม่ตก พรุ่งนี้เราก็ราดด้วยน้ำปลาหมักโอ้โหโตไวมากๆ ที่เห็นเนี่ยชุดเดียวกันทั้งหมดเลยนะแต่ว่ามาลงกระถางเนี่ยต่างเวลากันใครลงก่อนก็จะโตใหญ่ก่อนลงทีหลังก็จะต้นเล็ก แล้วยังไม่ได้ลงก็ยังมีเลยนะเขาก็ยังอยู่นะยังไม่ได้ลงกระถางนะ ลงถุงนะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะเอามาลงถุงอีก ไม่รู้ จะไปถึงหรือเปล่าต้นเล็กๆที่ยัง เอ้ย ยังไม่ได้เอามาลงนะ เดี๋ยวนะสงสัยสายจะไม่ถึง แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ คลิปเดินไป8 นาทีแล้วเดี๋ยวนะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ชุดเดียวกันนะทั้งหมดเลยนะ เห็นไหมครับ คือชุดเดียวกันทั้งหมดเนี่ยชุดเดียวกับชุดเนี้ย ลงก่อนก็จะโตก่อนลงทีหลังก็จะโตทีหลัง หญ้าเป็นอะไรที่ไม่ต้องให้ปุ๋ยก็งามนะหญ้านี่แปลกมากๆใหญ่กว่าผักอีกหญ้าแหม เห็นไหมครับ ลงก่อนก็โตก่อนลงทีหลังก็โตทีหลังไล่ระดับมานะ อันนี้ยังไม่ได้ลงก็อยู่แค่นี้เดี๋ยวพอเราลงเขาก็จะเริ่มโตแล้วก็ให้ปุ๋ย น้ำปลาหมักไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะเพื่อนๆอินทรีย์ 100% เลยเพราะเราไม่เน้นเคมี หนอนก็ไม่มีนะมีอาจจะมีบ้างนิดหน่อยเราก็ปล่อยเขาไป เพราะเราไม่ต้องไปกังวลเขากินผักเราไม่ทันนะเราโตเร็วไง ถ้ามีเราก็จับออก ง่ายๆนะเพื่อนๆ สุขภาพที่ดีเราต้องผลิตเองปุ๋ยเราก็ผลิตเองเพื่อสุขภาพนะ น้ำปลาหมักเราก็ผลิตเองนี่เห็นแล้วนะเพื่อนๆว่าทำยังไง ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม โปรดติดตามคลิปต่อไปนะคนซ่อมรถปลูกผักครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ